โอเคค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพลังงานและภาพรวมพลังงานค่ะ Energy is our life อันนี้เป็น fact นะคะ เราจะรู้ว่าพลังงานเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาประเทศนะคะ ซึ่งครอบคลุมถึงวิถีชีวิตของคนในทุกด้านนะคะ ไม่ว่านะคะจะเป็นเรื่องของในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตื่นขึ้นมานะคะทำงานนะคะ ทานอาหารทำกิจกรรมทุกอย่างหรือว่าตอนเข้านอนเราก็ยังใช้พลังงานนะคะ แต่ว่าความต้องการนะคะพลังงานของโลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี เนื่องจากสาเหตุอะไรก็คือว่าจำนวนประชากรบนโลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และมีแนวโน้มนะคะจะเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราจะทำยังไงล่ะ ก็คือเราต้องทำไมคะจัดหาพลังงานให้เพียงพอแก่ความต้องการนะคะ โดยที่เราจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องของ safety หรือความปลอดภัย แล้วก็ environmental impact หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะในการใช้พลังงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบหนึ่งของปัญหาก็คือเราควรจัดสรรหาพลังงานสะอาด หรือแหล่งพลังงานทดแทน หรือพลังงานหมุนเวียนนะคะ อาจจะมาแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลนะซึ่งมีปริมาณที่จำกัด และมีปริมาณที่น้อยลงนะคะ ที่สำคัญคือปัญหาที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นก็คือ เรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก หรือเรียกว่า climate change ซึ่งเป็นผลกระทบและเราต้องแก้ปัญหาอย่างโดยเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความหมายของพลังงานนะคะ ตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขาได้นิยามความหมายของว่าคำว่าพลังงานก็คือความสามารถนะคะในการทำงานที่มีอยู่ในตัวและสิ่งที่อาจให้งานได้ อย่างเช่นพลังงานหมุนเวียน พลังงานสิ้นเปลือง ซึ่งหมายถึงสิ่งที่อาจให้งานได้ อย่างเช่นพวกเชื้อเพลิง ความร้อนหรือไฟฟ้านะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือแรงงานที่ทำให้สิ่งต่างๆ เราสามารถเคลื่อนไหว หรือทำงานในทางใดทางหนึ่งนะคะ โดยพลังงานนี้เนี่ยนะคะสามารถเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งได้นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานไฟฟ้า พลังงานลม พลังความร้อนเป็นต้นนะคะ ซึ่งหน่วยในการวัดพลังงานก็คือเป็นจูลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจำแนกประเภทของพลังงานได้นะคะ เนื่องจากพลังงานที่เราใช้ปัจจุบันมีความสำคัญและเป็นรากฐานในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะคะ ทุกขั้นตอนนะคะจำเป็นต้องเกี่ยวกับพลังงานแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะการแปลงหรือนำพลังงานอยู่ในที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในรูปต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นการผลิตพลังงานโดยการเปลี่ยนรูปพลังงานจากแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พลังงานรูปแบบต่างๆที่มนุษย์นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยสามารถจำแนกได้อันแรกก็คือ จำแนกตามประเภทตามแหล่งที่มานะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นพลังงานต้นกำเนิดหรือพลังงานปฐมภูมิ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า primary energy นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือพลังงานที่แปรรูปหรือเราเรียกว่าพลังงานทุติยภูมิ ภาษาอังกฤษคือ secondary energy นะคะ โดยพลังงานปฐมภูมิหรือพลังงานต้นกำเนิดเนี่ยนะคะ หมายถึง พลังงานที่ผลิตจากแหล่งกำเนิดพลังงานโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำนะคะ หรือพลังงานความร้อนใต้พิภพ และพลังงานจาก เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ ส่วน พลังงานที่เป็นแบบทุติยภูมิหรือพลังงานที่แปรรูปเนี่ย ซึ่งเป็นพลังงานต้นกำเนิดที่เราผ่านการแปรรูปและปรับปรุงให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานจากก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะคะ ซึ่งพลังงานที่ผลิตจากแหล่งพลังงานจากปฐมภูมิเนี่ยนำมาเปลี่ยนรูปให้เกิดประโยชน์ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นพลังงานความร้อนด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งประเภทของพลังงานที่เราจำแนกตามแหล่งพลังงานจากแหล่งพลังงานขั้นต้นจนถึงพลังงานขั้นสุดท้ายนะคะ โดยพลังงานขั้นต้นเนี่ยนะคะ ได้แก่พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ก็มีพวกน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน และก็แร่ยูเรเนียมนะคะ ส่วนพลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็มีพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งแหล่งพลังงานเหล่านี้เราสามารถ convert หรือแปลงเป็นพลังงานทุติยภูมิได้นะคะ โดยผ่านโรงกลั่นน้ำมัน โรงแยกก๊าซธรรมชาติ แล้วก็โรงไฟฟ้า ซึ่ง Product ที่จะได้สุดท้ายก็คือ เราผ่านโรงกลั่นน้ำมัน เราได้น้ำมันสำเร็จรูป เราผ่านโรงแยกแก๊สธรรมชาติ เราได้ก๊าซหุงต้ม หรือเราผ่านโรงไฟฟ้าเราได้ไฟฟ้านะคะ อันนี้คือประเภทของพลังงานที่เรา จำแนกออกมา มาพูดถึงเรื่องของการแปลงพลังงานระหว่างพลังงานในรูปพลังงานต่างๆนะคะ พลังงานเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปจากรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งได้นะคะ โดยพลังงานเนี่ยจะมีค่าคงที่ตลอดในการเปลี่ยนรูปนะ เป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะคะ หรือกฎการอนุรักษ์พลังงาน อย่างเช่น พลังงานน้ำเป็นพลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ของน้ำที่อยู่ที่สูง ไหลผ่านใบพัดได้พลังงานกล แล้วเกิดการขับเคลื่อนผ่านเพลา เชื่อมต่อกับขดลวดหมุนตัดกับแกนเหล็กก็ได้พลังงานไฟฟ้ามาเป็นต้นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเนี่ยสามารถแบ่งเป็นได้ประมาณหกประเภทก็คืออันแรกก็คือพลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นพลังงานที่พบมากที่สุดนะคะ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่มีการเปลี่ยนรูปนะคะ จากพลังงานอื่นและสามารถเปลี่ยนรูปให้อยู่พลังงานอื่นได้ง่ายนะคะอย่างเช่นการหมุนของพัดลมเปลี่ยนไฟฟ้าเป็นกลก็คือมอเตอร์นั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของแปลงจากกลไปเป็นไฟฟ้านะคะก็ได้ตัวแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรืออย่างหนึ่งนะคะจากพลังงาน กลนะคะสามารถเกิดความร้อนได้จากเกิดจากการเสียดสี หรือว่าจากความร้อนเป็นกลเกิดจากตัว machine นะทำให้เกิดความร้อนได้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะเคมีเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยผ่านตัวแบตเตอรี่หรือไฟฟ้าไปเป็นเคมีเกิดจากการแยกด้วย ไฟฟ้าเป็นต้นนะคะหรือนิวเคลียสนะคะก็คือดวงอาทิตย์นะคะสามารถแปลงเป็นแสงพลังงานแสงได้นะคะหรือนิวเคลียสไปเป็นความร้อนโดยผ่านเตาปฏิกรณ์ของนิวเคลียร์ก็ได้นะคะหรือจากแสงไปเป็นเคมีโดยผ่านการสังเคราะห์แสง นะคะไปแปลงไฟฟ้าเป็นจากเซลล์แสงอาทิตย์นะคะเป็นต้นนะคะแปลงไปเป็นความร้อนได้จาก รังสีอินฟราเรดนะคะนี่คือตัวอย่างของการแปลงพลังงานในรูปต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยนะคะหน่วยวัดของพลังงานนะคะส่วนใหญ่ พลังงานเนี่ย เป็นคำที่มาจาก กรีกแปลว่า energon นะคะหมายความว่าความสามารถที่ทำงานได้ หมายความว่าไงก็คือทางด้านเทคนิคคำว่าทำงานได้หมายถึงว่าเราเคลื่อนย้ายวัตถุโดยออกแรง ให้ชนะแรงต้านทานเพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็คือผลคูณของระยะทางกับ แรงนะคะที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงนะคะ มันก็จะมีหน่วยอย่างเช่น แบ่งเป็นความร้อนกับไฟฟ้าอย่างความร้อนเนี่ยหน่วยก็คือจูล สัญลักษณ์ย่อก็คือตัว J หน่วยที่นิยมใช้กันก็คือกิโลจูลเมกะจูลจิกะจูลนะคะนี่คือหน่วยพลังงานความร้อน ส่วนไฟฟ้านะคะมีหน่วยเป็นวัตต์วินาทีหรือย่อๆคือ ดับเบิลยู เอส นะคะหน่วยที่นิยมใช้ในการวัดค่าพลังงานไฟฟ้าก็คือกิโลวัตต์อาวเมกะวัตต์อาวจิกะวัตต์อาวเป็นต้นนะคะ อีกอันนึงหน่วยวัดพลังงานหรือสถิติทางพลังงานเนี่ยที่เราควรรู้จักก็คือ น้ำมันหนึ่งบาร์เรลคือเท่ากับเท่าไหร่คะคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าเก้า ลิตรนะคะก็คือน้ำมันดิบหรือ crude oil หนึ่งบาร์เรล บี บี แอล เนี่ยกลั่นมาเป็น refined product นะคะได้ gasoline คือน้ำมันเบนซินกับดีเซลแล้วก็ jet fuel นะคะ อาจจะไม่เยอะมากอาจจะประมาณ จุดห้า ถึง จุดเจ็ดห้า บี บี แอล นะคะ อีกอันนึงก๊าซธรรมชาติ หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุต เทียบเท่ากับน้ำมันดิบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลนะคะ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยนำไปเป็นเชื้อเพลิงและผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมกะวัตต์นะคะ ของ หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะ ต่อมาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือเราเรียกว่า แอล เอ็น จี เนี่ย หนึ่งล้านตันนะคะ เมื่อเรารีแก๊สมาเทียบกับก๊าซธรรมชาติได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะ อีกอันหนึ่งก๊าซหุงต้มหรือปิโตรเลียมเหลวนะคะ แอล พี จี นะคะ สามารถแปลงเป็นปริมาณทาง แอล พี จี หนักได้นะคะ อยู่ที่ สิบสองจุดสองสอง บาทต่อลิตรนะคะ อีกอันหนึ่งไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้า หนึ่ง วัตต์เนี่ยก็คือ หนึ่ง แรงเทียน หนึ่ง จูลต่อ second นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ส่วน เจ็ดร้อยสิบหก แรงม้าเนี่ย เราจะเห็นว่าค่าความต้องการของ กำลังผลิตนะวัตต์กิโลวัตต์เมกะวัตต์เนี่ยเป็นหน่วยพลังงานหรือ power นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน่วยวัดพลังงานนะคะ หรือ energy เนี่ยที่เราคิดค่าไฟตามบ้านเนี่ยจะมีหน่วยคือกิโลวัตต์อาวนะคะ การแปลงหน่วยนะคะ เมื่อเราพูดถึง หนึ่ง บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบหรือ บี โอ อี เนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง หนึ่ง บาร์เรลเทียบเท่ากับถ่านหินจุดสองตัน น้ำมันดิบ หนึ่ง บาร์เรล ก๊าซธรรมชาติ ห้าจุดเจ็ด พันลูกบาศก์ฟุตนะคะ ซึ่งจะให้ค่าความร้อนอยู่ที่ ห้าจุดแปด จิกะจูล หรือ ห้าจุดแปด ล้าน บี ที ยู นะคะ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าพลังงาน หนึ่ง บาร์เรลเนี่ย เทียบเท่ากับการเปิดเครื่องปรับอากาศในบ้านเนี่ยสองขนาด สองพัน วัตต์เนี่ยเราสามารถเปิดได้งานที่ แปดร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ เปิดพัดลมขนาด หกสิบ วัตต์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือการแปลงหน่วยนะคะ เมื่อเราพูดถึง หนึ่ง บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่เราควรจะต้องรู้นะคะ ก็คือ ton of oil equivalent หรือตันน้ำมันดิบนะคะ ก็คือเป็นหน่วยที่วัดปริมาณพลังงานนะคะ นอกจากปริมาณพลังงานโดยเทียบกับปริมาณพลังงานที่ได้จาก การเผาน้ำมันดิบจำนวนหนึ่งตัน โดยเฉลี่ยน้ำมันดิบหนึ่งตันเนี่ยนะคะ แล้วนำไปเผานะคะ สลายเราจะได้พลังงานประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหก กิกะจูล หรือ สิบเอ็ดจุดหกสาม เมกะวัตต์อาวนะคะ เมื่อเอาหน่วยเทียบเท่าน้ำมันดิบเนี่ย เราจะนิยมใช้หน่วยนี้เป็นหน่วยกลางในการเทียบกับปริมาณน้ำมันนะคะ น้ำมันพลังงานที่มีแหล่งกำเนิด แล้วก็ลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันอย่างเช่นถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ พลังงานที่เราได้จากพลังงานน้ำเป็นต้นนะคะ อันนี้คำศัพท์ที่เราควรจะต้องรู้นะคะ